ทำเป็นมะเนี่ย
ไม่เป็นเมนูโปรดเจนี่เขากินบ่อยมาก
หรอ
เป็นรูปของวงพวกเราอุ้ยใช่เขาวง
เฮ้ยต้มบวยไม่ใส่พริกปะ มันโค้งมาเคาะหลังฉันเลยปัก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 
กูมาสัมภาษณ์มึงค่ะ
อย่าเล่นนะคะมึงใส่น้ำมันหนักทำไมเล่า มันไม่เกี่ยวกันมึงไปวางในหม้อนู้นมันไม่สวยกูไม่อยากใส่มันสวยกว่า
เปรี้ยวนำเค็มตาม
เปรี้ยวนำแล้วเค็มนำไปที
ไม่อยากฟังเรื่องผีว่ะ
เล่าสิก็รอมึงเล่าดิ
มึงกำลังจะเล่าเรื่องกูอีควาย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกับข้าวขี้เม้าท์ค่ะ รายการที่พาทุกคนไปเมาส์มอยทอล์กทำคุยก็แล้วแต่นะคะแต่วันนี้นะคะเราพบกับคนไม่ใช่คน
โอ้ยกูฟาดด้วยกระทะเลย
OKWEGO วันนี้ฉันจะทำกับข้าวให้พวกเธอทาน
โอเค
เบิกอุปกรณ์ก่อน วันนี้ฉันมีเมนูหนึ่งจะมาทำให้พวกเธอกินนั่นก็คือหมูสับต้มบวย
ว้าย
แต่เป็นสไตล์แบบว่ามีความแบบว่า
เล้งนิดนึงอะไรนิดนึงอะไรอย่างนี้
ทำเป็นมะเนี่ย
ไม่เป็นเมนูโปรดเจนี่เขากินบ่อยมาก
หรอ
เป็นรูปของวงพวกเราอุ้ยใช่เขาวงว่ะ
วันนี้ฉันจะทำหมูสับต้มบวยพวกเธอทาน
เป็นอาหารประจำกลุ่ม
ใช่เวลาไปร้านข้าวต้ม
ของกลุ่มใครกลุ่ม
กลุ่มเธอมั้ง
กูทำไงจะเป็นประจำกลุ่มมึงไม่ได้อ้าวไม่ได้อีกไม่ได้
บวยมีสองลูกพอ มีบวยพอบวย
อยู่นี่
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้เขาเรียกส้มสองมะนาวหนึ่ง ก่อนอื่นมันต้องมีน้ำก่อนไว้ก่อนแล้วก็ทำอะไรให้ฉันกิน
ยากมากที่เมนู อันนี้เมนูที่จะนำ
มันไม่สมศักดิ์ศรีเลยอ่ะ
โอเคผงปรุงรสคั่วไข่ อันนี้คืออันนี้เบส
มันไม่โอ้โห
เดี๋ยวทำอะไรให้มันว้าวหน่อยก็ได้
ตอนแรกบอกให้อีมงทำตอนเนี้ย
เริ่มไม่ไว้ใจละ เริ่มไม่ไว้ใจละ
ปกติทำให้ใครทานบ่อยคะ
ชอบใครผู้ชาย กูมาสัมภาษณ์มึงค่ะ
โอ๊ยหัวคอ
ก็ตอบด้วยอะไรด้วย
พากันเปื้อนกันกี่โมงอะ เอางี้มงเดี๋ยวเราจะทำ
ใช้ยังไงวะ
ไข่พระอาทิตย์หมูสับคั่วซีอิ๊ว
มึงสามารถคิดเมนูเดี๋ยวนั้นได้เดี๋ยวนี้ได้เลยเหรอ
ได้เลย
แล้วหวาก็ต้องบวย
อ้าว
ของฉันคือ
ต้มต้มหมูสับต้มต้มบวยสองมะนาวหนึ่ง
เราวาวให้หน่อยเร็ว1 2 3
ว้าวพวกเรารู้จักกันได้ยังไงฉันอยากรู้
เยแป๊กเยแป๊ก
ฉันทำงานแกรมมี่กันพี่ใหม่4 คน 5 คนทั้งหมด
บวยแก่ยากอ่ะ
แกแกมมี่
งานแกมมี่
ห้าคนแล้วก็แบบทำแบงค์ชาแนลสมัยก่อน
แบงค์ชาแนลคืออะไรอ่ะ
แต่แนวดีอ่ะ
มาอย่าแอปไม่รู้จักเกินแบงค์ชาแนลอ่ะหล่อนดูทีวีธนินค่ะ โอ้โห แล้วจะรู้จักกันได้ยังไงเธอว่า
เออ
เพราะมัน
เห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ
ไม่เพราะเธออยู่แกมมี่กันไงใช่ไหม
ใช
ใช่
ล่ะทั้งทุกคนเลย
่ ก็แบบเป็นครีเอทีฟเป็นมงเป็น editor อะไรอย่างเงี้ยเอา
ไม่เห็นเหมือนเลย ตอนเห็นอีพัดครั้งแรกนะ
เออคิดว่า
อีนี่มันทำกับข้าวในออฟฟิศทำไมวะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
มันเพอเจอเนาะ
มันเป็นใครวะเอาอย่างนี้ยื่นมาได้เลยเหรอ
ได้อยู่แล้ว
แล้วทำไงต่อนี่
ใส่อะไรต่อ แต่ว่าปรุงรสปรุงรสอย่ามองอันนี้
แล้วแต่ละคนนิสัยเป็นยังไงอะ
อ่ะไม่ต้องเยอะนะ
เฮีย
ฉันอยาก
ตอนนี้ใส่เฮียกันหมด
รวมๆ
ใช่รวมๆ overall
คืออย่างงี้ช่วงที่รู้จักกันใหม่ๆเป็นนิสัย
เออ
เออ
แบบฮิปสเตอร์
ทานแล้วหมดหรือยังอันเนี้ย
มัน
เพราะ
พอยัง
จะมีสมัยหนึ่งที่แบบ
พอยัง
เอากูบอกให้นะ OKWEGO ไม่ต่างที่อะไรเพราะพับหรอก กูไม่เคยรู้เรื่องสักเทป
อ๋อ สิ่งที่ต่างคืออะไรรู้ไหมคะ OKWEGO ไม่แต่งหญิงค่ะแต่ว่า
เอาครับเก
PowerpuffGay แต่งหญิงช่ำ
ตกลงนิสัยมึงเป็นยังไงเนี่ย
แล้วสรุปโดยรวม
อ่ะคือเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือตอนรู้จักกันใหม่ๆอ่ะก็เป็นแบบนิสัย feel แบบฮิปสเตอร์หมายถึงว่าชอบอะไรเก๋
ชอบไปกินกาแฟตอนแหลเสาร์
เออ
ๆไม่กินก็ตอแหลนะคะ
อาทิตย์วันหยุด
ไปไหน
หาอะไรอ่ะพูดดิ
ไปเซ็นทรัลมั้ง ก็เดินมาหาจานหาถ้วย
อ่ะก็พูดดิ
โอ้โหไม่ได้ไปไหนไกลมันก็เลยคิดถึงเกิน
ทีมงานเยอะม
ขอบคุณ
ใช่
าก
อ้าวเยอะ
รู้จักกันได้ไงคะ
ไม่มึง
เทปนี้กี่ EP อ่ะ
เหนื่อยว่ะ
แล้วใส่อะไรต่อ
ออน 4P
แล้วปกคลิปเขียนว่ารู้จักกันได้ยังไงแค่เนี้ยหนึ่งเทป
ไม่แล้วทำไมพวกเธอถึงมาทำช่องด้วยกัน เธอได้ตอบมาหลายรายการแล้ว
ไม่เคยนะ
เอาเหรอ
พวกฉันน่ะไม่ชอบไปออกรายการที่สัมภาษณ์แบบเนี้ย
ที่แรกเลยเหรอ
พวกฉันไม่ชอบไปเป็นแขกรับเชิ
จริง
ไม่
ญ
ทำไม
ไม่มีคนเชิญ
จบ
คือเนี่ยเพิ่งเป็นปีนี้เนี่ยที่แบบมาออกรายการเยอะๆ
เอาออกเยอะๆแต่ไม่เคย
อ๋อ
ก่อนหน้านี้คือแบบเป็นติสเป็นไร
ออกที่ไหน
OKWEGO ไม่ชอบไปเป็นแขกงง
ไม่ใช่หรอกไม่มีใครเชิญ
พอไปแบบคาเฟ่ไปอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆแล้วก็เลยเอ้ยพวกเรามีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันแล้วก็เวลาไปเที่ยวเพอเจอเพราะว่าหลายๆช่องก็จะเหมือนกันอ่ะก็คือว่าอยากเอามุมตลกๆของเรา
เออ
มึงตีทำไมกูไม่ได้สั่ง
แล้วไข่มีแค่นั้นมึง
เอามึงคิดใหม่มึงต้องคิดโจทย์ใหม่ละ
คิดใหม่กันคิดใหม่
มึงคิดโจทย์ใหม่ละ
เดี๋ยวกูคิดใหม่
คอนเทนต์หลักของทางช่องเธออ่ะมันคือเกี่ยวกับอะไรวะ
มันคือท่องเที่ยวเลย
ท่องเที่ยว ก่อน
ไม่เห็นมีอะไรทำเหมือน
ท่องเที่ยวแรกๆอ่ะเที่ยว
อันเลย โกหกคนอื่นนะคะ
เปิด
แม่ก็เหมือน
แหม
Powerpuff Gay ค่ะ
อ่ะของกูคอนเทนต์อะไรรู้หรอ
อะไรไม่หล่อนไม่ใช่เกย์ค่ะ
แต่ปกติพวกเธอมีกันกี่คนสี่ไม่ใช่หรอ
มี5 คน
ห้า
อ๋อห้าหรอ
ห้าคน
คือคนอ่ะชอบจำว่าสี่
เออกูเข้าใจว่าสี่ตลอดเลยอ่ะ
มีห้า
เออ
มีพัดมงแป๊ก
คน
อีกคนเป็นอะไรอ่ะเกิด
นน
ไปขายทอดมันค่ะไปขายทอดมันอยู่
เล็กขึ้นกับเขาอ๋อ
ขายดีด้วย
หน้าซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไม่เลยยังไงแล้วคือนางก็ไม่กลับมาอีกเลยเหรอ
ไม่กูพูดเล่น
ทำไมวันนี้มาแค่สี่คนนะ
สาม
ไปไหน
โอ๊ย
คือที่บอกถามสี่เนี่ยคือฉันเห็นอะไรบางอย่าง
อะไรอีก
วาย
มันจะเข้าสู่ไง
อ่า
ช่วง ของเรามีนะคะเมาถึงโกสนี่
ค่ะ วายอันนี้
รู้ยังรายการนี้
ทีมงานรู้หรือยัง
ก่อนเข้ามาหาเลยนี่คือเล่าเรื่องผีเหรออยู่ๆก็เล่าเรื่องผีเนาะ
ก็ขอสักเรื่องหนึ่งเพราะบอกว่า
โอเคโอเคโอเค
เออ
OKWEGO เนี่ยเจอผีกันบ่อย
คือ
หมายถึงเจอหน้ากันเอง
ใครอาค่ะจากไหน
เอออยากฟังเรื่องผีว่ะ
เล่าสิก็รอมึงเล่าเดี๋ยวอีกูบอกเรื่องผี
อ้าว มีอยู่วันหนึ่ง
เออ
ฉันน่ะอ้าวอยากเล่าสองคนเลย
ฝันฉันฝัน ฉันฝันฉันฝันแล้วอะไรนะแล้วมีปู่ย่าเลยนะ
มึงกำลังจะเล่าเรื่องกูอีควาย
มาเดี๋ยวฉันผัดให้
ตอนสมัยก่อนเข้ามหาลัยอ่ะ
เราไม่ชิมก่อน
หล่อนเล่าไปฉันผัดให้
ไม่ชิมไม่ชิมไม่ชิม
จะฟังปะเนี่ย
ฟังก็มันให้กูชิมบอกไม่ชิม
ฉันน่ะไปบนว่าฉันอยากเข้ามหาลัยนี้
เออ
แล้วฉันน่ะได้เข้ามหาลัยนี้จริงๆ
อุ้ย
แล้ววันแรกที่ฉันรับน้องตอนเข้ามหาลัยเนี้ยคือฉันก็บนไว้ว่าฉันจะไปวิ่งรอบใช่ป่ะแล้วฉันไม่ได้แก้บน
อืม อืม อุ้ย
เพราะว่าสนามมันพังเหรอ
ไม่ใช่เหี้ย วันรับน้องวันแรก
เออ
อืม
ฉันก็ลืมว่าฉันต้องไปแก้บนเย็นนั้นก็ไปกินส้มตำกัน
อุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วภาพรวมมาแล้ว
เฮ้ยต้มบวยไม่ใส่พริกปะ
เมนูกู
อ๋อ
เขาเปลี่ยนชื่อเมนูแล้ว
อ๋อแล้วไปกินส้มตำ ฉันก็รู้สึกว่าฉันก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ยมึงไม่เย็นกูลืมแก้บน
เออ
แล้วนั่งอยู่ฉันก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนแบบยืนจ้องฉันไว้พี่ใหม่
ต้องยังไงแบบ
อยู่ข้างหลังแบบเป็นเงาสีใช่เป็นเงาสีดำๆแล้วฉันก็แบบ เฮ้ยกูรู้สึกไม่ดีใช่
ต้องมองกันอยู่ได้ปะ
ต้องมองกันอยู่ได้
เออ
ใส่ใจหรือเปล่าพี่ไอ้เราแค่นี้แค่ผู้หญิง
ต่อค่ะ
ฉันก็บอกเพื่อนว่าฉันเริ่มไม่โอเคแล้วคือ
ค่ะ
เออ
เหมือนแบบ
หมายถึงว่าในโดนจ้องอะเหรอ
ในตอนนี้เหรอ
แต่ตอนนี้เนี่ยไม่โอเคแล้วฉันก็เลยบอกเฮ้ยมึง
เออ
มันเหมือนมีคนตามกูจริงนะเว้ยเพื่อนก็เลยบอกว่า
แบบว่าตอนเดินก็ตามอย่างเงี้ยหรอ
ใช่นั่งอยู่ก็แบบ เฮ้ยมันแปลกมาก
อืม
เพื่อนบอกไม่ข้าวเหนียวดำมึงติด ไม่ใช่เงาดำอะไรคือข้าวเหนียวดำมันติดฉันก็แบบเฮ้ยแบบงงอ่ะ
บาท จบแล้วเหรอ
อยากฟังอีกป้ามีอีกเอาป่ะ
จบละ มีอีกมี
ฉันอยู่หอตอนหลังจากเข้ามหาลัยนี้ได้แหละเสร็จแล้วคือห้องอ่ะเป็นห้องสี่เหลี่ยมถ้าจะเข้าห้องน้ำต้องออกไปที่ระเบียงและที่ระเบียงมีก๊อกน้ำอยู่วันนั้นฉันน่ะตั้งใจจะซักถุงเท้าฉันเดินเข้าห้องไปปุ๊บฉันจะไปซักถุงเท้าที่ระเบียงฉันก็เปิดน้ำใส่กระมังอยู่ๆไฟดับปึ้ง
เออ อืม
แล้วสายยางที่ติดจากก๊อกน้ำอ่ะ
ไม่ไฟดับมันดังตึ้งได้ยังไง
มีหมาตกมาตายมั้ง คือสายยางมันหลุดเว้ยเธอตอนไฟดับพอดีฟูน้ำมา
อ๋อ
อ๋อ
ก็ฟู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉันก็รีบนั่งแบบพยายามจะเสียบสายยางแล้วกลัวนึกว่าผีหลอกไงไฟมันดับฉันก็พยายามเสียบระหว่างที่ฉันเสียบสายยางอ่ะฉันก็เร่งมันมีคนเคาะหลังฉันเธอ
อืม อืม อืม
แบบสะกิดสะกิดสะกิดอย่างเงี้ยฉันก็แบบรีบเสียบรีบเสียบมึงก็ฟังกูก่อนสิ อร่อยปะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
ต่อค่ะ
เสร็จแล้วฟังกูอยู่ปะเนี่ย
ปัง
เอามงใส่ไข่อันนั้นลงมา
อันไหนอันไหน
อันนี้
น่าเรื่องมันไม่เห็นจบเลย
แล้วฉันก็พยายามเสียบสายยาง
เออ
คือน้ำมันก็ฟูฉันก็รีบรีบเสียบฉันยิ่งเร่งมันยิ่งสะกิด
เออ
ฉันหันไปอีดอกปลายสายยางมันโค้งมาเคาะหลังฉัน ปัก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 
พวกเธอเคยทะเลาะกันบ้างไหม
เออจับหน่อย
ทะเลาะ
ทะเลาะ
หรอบ่อยไหม
บ่อย
บ่อยมาก
ทุกวันอะเมื่อกี้ยังทะเลาะกันอยู่เลยเมื่อกี้เกือบ
ใช่
ทำไมอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
เหมือนไปพิธีกรไง
แบบคุย
OKWEGO เนี่ยมันมีกัน4คนถูกไหม
ฮะ
เคยทะเลาะกันไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
สักครั้งเลยเหรอ
ไม่เคยแบบขึ้นเสียงกันอะ
ไม่เคยทะเลาะขอจานหน่อยเสร็จแล้วค่ะไข่เจียว
ไม่เคยมีการทะเลาะ
เออนี่เห็นไหม
ทางนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ
ว่าแต่เราเคยทะเลาะกันไหม
จะทะเลาะวันนี้แหละเพราะไอ้แป๊กบอกว่าของเราน่ากินกว่า
อ่ะกูโรยผักชีบ้างก็ได้อ่ะ
อุ้ยขอหน่อย
เออโรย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 
เนี่ยขอเล็มหน่อย
ใส่อย่างนี้เลยจบ
ไม่ อย่าเล่นนะคะขออีมึงใส่น้ำมันนะทำไมแล้ว
เสร็จแล้วเหมือนกัน
ไม่ใช่วางตกแต่ง
มันไม่เกี่ยวกัน
อ้ายจะใส่
มึงไปวางในหม้อนู้น
มันไม่สวยนี่
กูไม่อยากใส่
มันสวยกว่า
ก็เคยทะเลาะกันแล้ว
เคยทะเลาะกันแล้วค่ะ
อ่ะเนี่ยอ่ะไปทะเลาะกันละ
เอางี้
ทะเลาะกันแล้วค่ะ
ไปนั่งคุยกันเย็นๆเถอะ
เออ
ที่ไหนตรงไหนตรงนี้ที่เย็นอะ
ตรงไหนตรงไหนที่เย็น
บ้านฉันมีแอร์นะคะ
ตรงไหน
ว้าย
เดี๋ยวพาลงไปข้างล่างพร้อมยัง
โอเค
เออ
หนึ่งสอง
ไป
ฟัง
สาม
ไป
รายการอะไรวะ
เลย สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าเริ่มแล้วเหรอ
ไม่รู้
เนาะ
หนูลืม
เธอว่าถ้าเขาไม่สั่งคือเราจะนั่งมอง
เออ
นั่งรอไป
อ่ะเป็น
และนี่คือเมนูของเราในวันนี้
เออ
เข้าใจไหมก็มานั่งกินเป็นกิจจลักษณะ
มีคนทำหกปะทำไมมันน้อยลง
ทำไมอ่ะ ฉันใส่น้ำน้อย
อ๋อ
อ๋อเล่าเหอะ
ทีมงานแอบชิม
ใส่ถ้วยน้ำจิ้มก็พอต้มแกงนะโอ้ใส่ถ้วยใส่ไหอะไรใหญ่โตเกิน
ก็ให้มันดูแบบว่าเสิร์ฟแบบเวอร์ๆหน่อย ลองชิมดูนะคะ
ว่าแต่เคยทะเลาะกันไหมนะ
จากคำถาม ของช่วงที่แล้ว
ค่ะอุ้ย
ช่วงทำอาหารมันมีหลายช่วง
เป็นเบรกที่แล้วอ๋อ
เออ มีหลายช่วง
คือรายการนี้มีหลายช่วงเกิน
ช่วงโกสช่วงทำอาหารแล้วนี่เป็นช่วง talk ละ
ก็คือว่าเธอเคยทะเลาะกันไหม
คือจะเอาคำตอบนี้ให้ได้
อยากรู้ไง
ไม่เคยทะเลาะกันเลยพี่ใหม่เป็นประมาณว่าถ้ามีเรื่องไม่ถูกใจไม่ชอบใจพูดเลยหมายถึงว่าจะพูดจะเตือนกันเลยเช่น
อื ม อ๋อ อีมงนี่หน้าเหี้ยอย่างเงี้ย
ใช่
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการทะเลาะ
ไม่แต่อันนี้มันถูกใจนะที่เราหน้าเหี้ย
อ๋อ
มาคือเขาบอกเลยเธอเมื่อกี้ที่ถ่ายรายการเมื่อกี้ฉันว่าเธอพูดอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เลิศ
เตือนเตือนเลย
ก็จะเตือนอย่างนี้เลย
ไม่เคยมีใครเตือนกูเลยอ่ะ
อ่ะลองเตือนหน่อยลองเตือนหน่อย
แต่อีพวกนี้จะไม่ค่อยกล้าก็จะมาบอกฉันว่าให้ฉันบอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็รับบทเป็นนางว่าแบบ อันนี้อันนั้น
พูดมันซีไปพูดกับมันซี
ใช่ใช่
อะไร
เมื่อกี้ชิมอะไรไปอ่ะ แล้วทำหน้าแปลกๆ
อร่อย
อะไรดีดี
อร่อยเหมือน
อีนี่กินเค็มนะคะ
ใช่แต่ว่าอร่อยอันนี้
งั้นถูกต้องแล้ว
ถูกต้องอันนี้
มันต้อง
ไม่
ถูกต้อง
กินกับข้าวเปล่า
มัน ไม่ได้ช่วงนี้ลดหุ่น
ไม่ได้หรอ
มันเป็น feel เหมือนแบบต้มเล้งอ่ะ เออบอกไม่ถูก
เหลงต้มบวยบวยต้มเหลงทำไม
ตกลงกันทะเลาะกันไหมคะ อีพาร์ทเดี๋ยวก่อนมึงไหนที่กูถามมึงไหนรสชาติ
กูหน่ายรสชาติค่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้มบวยต้องอะไรเปรี้ยวเค็ม
เออ
อันนี้เปรี้ยวเค็ม อย่างเงี้ย
เปรี้ยวนำเค็มตาม
อร่อยชอบ
เปรี้ยวนำแล้วเค็มนำไปที
ฉันเคยทำส้มตำในรายการเธอยังอร่อยเลย
เอออ่ะอันนั้นอร่อยยอมรับอันนี้
เคยไหม อันนี้
ฉันวอนให้ร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันน่ะเสิร์ฟเมนูนี้
โอ้ย
เออ
ตื่นคือคุณพี่สิบลงสิบล้อตื่นหมดให้มันตื่นนี่แดงอันนี้ค่ะ
ทำไม
ฉันว่ามันเป็นเมนูแบบเมนูเด็กมหาลัยเงินน้อยอ่ะใก่ล้สิ้นเดือนไง
ใช มันแบ่ง
ทำไม
ไม่มันเหมือนเป็นหัวเชื้อ
อ่ะ ไม่
แล้วเราแบ่งเติมน้ำเปล่า
อ่ะ เรา
ได้หลายมื้อ
เราเราซดซุปอ่ะเรากลั้วในปากอ่ะแล้วกินข้าวได้3
ใช่ อ่ะ
มื้อ
นี่
มันจะมีความเค็มแบบกลั้วกับข้าวที่เรากิน
อ๋อ หรอคะนี้เริ่ม
อ่ะลองดิอ่ะ นั่น
ถูกต้อง
น่ะ คือมันไม่ผิด
แต่ไม่ควรทำ เดี๋ยวเห็นว่าต่อไปเนี้ยคือเธอจะมีโปรเจกต์อะไรที่เร็วๆนี้แบบใกล้ถึงแล้วใกล้แล้ว มาแล้วมาแล้ว
อร่อยมาก
ขนลุกเลย
อร่อยมาก
ไหนกูชิมดิ
อัน
จืดอ่ะ
อยากรู้เลย
นี้ชื่ออะไร
อี
โอ้โหน้ำมันแบบ
ซอสค่ะ
หรอ
เออเป็นไข่แบบเยิ้ม
เออ
ชื่อว่า
นะ
มึงฟังนะ ไม่ได้เค็มตามจากกูเลยค่ะ โอ้ยบาส
อ่ะอีแป๊กยังบอกจืดอยู่เลย
ฮะ
เออนี่เป็นคนกินเค็ม
อันนี้จืดเหรอ
อืม
ฮะ
ไม่นี่ถึงกินอันเนี้ยแล้วมันพอดีไงไม่รู้ตัวว่ามันเค็มหรือมันเปรี้ยว
ฮะ
เออเป็นคนกินเค็มใช่
โปรเจกต์ใหม่ของเธอคืออะไรเร็วๆนี้
ปลูกถ่ายไต
จากเมนูนี้
ไม่คือตอนนี้เปิดบริษัทใหม่เป็นบริษัท Production House
ชื่อว่า
ชื่อว่าบริษัท Marcy Project เป็นบริษัทที่ under ให้กับ Love East รับผลิตคอนเทนต์ออนไลน์ทั้งให้ศิลปินในค่ายแล้วก็ผู้ว่าจ้างต่างๆ
Under นี่ under แบบไหน under the table หรือว่า under แบบ
Undertaker มังบุง
บุ้งแล้วเขาไม่ได้ยิงด้วย
นี่
อะไรมวยปั้ม
ท่านอยู่กับอะไรนะ
ทำเกี่ยวกับรายการ OKWEGO ไง
คือมันอร่อยมากจนมันลืมไปหมดเลยว่าที่คุยมาเมื่อกี้คืออะไร เข้าใจปะ
กูรู้แล้วทำไมเขาขอตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจนถึง4 โมงเย็น ชั่วโมงหนึ่งอะวนอยู่3คำถาม
จริงๆแล้วเรากำลังจะมีแฟนมีต
อ๋อ
เชื่อไหมว่าเราแต่งตัวถ่ายรูปแต่งหน้าทำโปสเตอร์กันไปเสร็จ
ทำชุดใหม่หมดเลย
โปสเตอร์เสร็จ
หมดแล้ว
ถ้าถามว่าเชื่อไหมไม่
แล้ว
อย่าไปเชื่อมันอีกระเทยเนี่
เชื่อ
เออ
ยเสร็จแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวค่อยทำดีกว่า
เออ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ทำแฟนมีต
เนี่ยจะครบปีแล้วอะ
ปีแล้วที่ถ่ายโปสเตอร์
แต่นี้มันเป็นปีมังกรแล้วนะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
รู้ไหมเนี่ยว่ารายการในฉันชวนเธอมาเล่าเรื่องวีรกรรมในวงเล่า
อันนี้คือเนื้อหาหลักของเทปนี้
ใช่
อีมงก่อนดีกว่า
อ่ะ
เรื่องไหนอะ
สีไม่ออกเลย
เป็นนิ้วเหรอ
รอฟัง
เป็นคนที่เมาถ้าถึงจุดที่เรียกว่าเมาจะมีการแบบการจัดการร่างกายคือการฉี่ไม่ออกแม้ว่าจะปวดฉี่มากแค่ไหนก็ตามฉี่ไม่ออกเลยจนมีแบบครั้งหนึ่งแบบตอนนั้นอยู่ที่ลำปาง ฉี่ไม่ออกมากๆ search Google ว่าฉี่ไม่ออกทำยังไง
ไปร้านเหล้าคือร้านสุดท้ายแล้วคนก็เชี่ยมงหายไปไหนวะมงหายคือมันมงมันก็เมาแล้วด้วยอ่ะรู้ว่าแบบมงหายไปไหนอ๋อรู้แล้วมงหายไป
เรานอนโรงแรมโฮสเทลที่เป็นห้องน้ำรวมฉันก็ไปนั่งห้องน้ำห้องหนึ่งปิดฉันไปนั่งห้องข้างๆฉันได้ยินเสียงอะไรรู้ไหม ฉี่จ๋าออกหน่อย
มานางบอกว่า
หรอ
อีโมพูดว่าอะไรวะจูจ๋าชีหน่อยปวดฉี่
ปวดฉี่
ปวดฉี่มากปวดฉี่มากพูดอยู่อย่างนั้นอ่ะ
จูจ๋าฉี่หน่อย
จูจ๋าฉี่หน่อย
คือทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาฉี่ออก
แล้วเพื่อนทุกคนอ่ะพยายามหาวิธีว่า ยังไงฉี่ไม่ออกมันไม่ได้แค่ชั่วโมงเดียวนะเว้ยมันคือแบบตั้งแต่เที่ยงคืนอ่ะจนถึงเกือบตี 3อย่างงี้ปะ
หรอเราเคยไปหาหมอไหม
ไม่เคย
เป็นเฉพาะตอนเมา
เป็นเฉพาะตอนเมา
อ๋อหรอ
ใช่เมาแล้วมันไม่รู้ทำไมมันถึงฉี่ไม่ออกไม่รู้
ลองดูดวงไหม
ชอบนะ
ช่วงดูดวง กับหมอต๊อกแต๊ก
อันนี้หมอต๊อกต่อย
ออกก็เป็นวีรกรรมของน้องมองนะคะอ่ะแล้วเราล่ะ
ของนี้ง่วงชอบหลับ
อีนี่ชอบหลับมันมีเทปที่แบบว่าชอบไปท่าช้างแล้วเขามี bucket มันมีสมัยที่แบบว่าไปกินแบบกี่ได้กี่ bucket ตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิด
สมัยเฮลเฮล
เที่ยวท่าช้าง
แสงสว่างแสงสุดท้าย
แสงละวี
ที่แบบว่าอันเดียวแล้วกินได้
ใช่
ใช่
แก่เหมือนกันนะนานมากนะ
ก็ไปถ่ายทำสถิติกันว่ากินได้กี่ bucket
เออ
หลังจากนั้นหลุดจากโควิดมาก็กลับไปอีกครั้งหนึ่งเทปทำลายสถิติตัวเองว่าจะกินได้กี่ bucket
เออ
พิธีกรกินกันโอ้สนุกสนานฉ่ำ
หันไปอีดอกทีมงานตายหมดเลย
ตายหมดเลย
ทีมงานหลับ
ใช่
นี่
เอางี้นะ
ก็นี่จำได้อยู่ถึงซีนสุดท้ายตอนปิดเพราะไม่มีใครปิดแล้วต้องไปปิดเองมันเป็นไอเนี้ยเขาเรียก steady cam อ่ะ
เออ
กล้องใช่ไหมกล้องหักเนี้ยหักเนี้ย
หรอ
กล้องหักเนี้ย
ถือ
แต่ถือถ่ายนะ
แต่กล้องหักเลย
ไอ้เรื่องแบบว่าไม่กล้องมันก็อย่างนี้เราช่วยถือเนี้ย แล้วปิดรายการอย่างเงี้ยประคองกล้องอ่ะ
เขาหลับหรือเขาเมา
เขาเมา
แล้วเขาไม่สามารถทำไอ้นี่ได้แล้วอ่ะ
คือครีเอทีฟกูว่าจากนับเหยือกนับเหยือกอยู่นอนอยู่ใต้เคาน์เตอร์นู่นค่ะ
ใช่ เสร็จปุ๊บอ่ะอีพัทก็ออกไปก่อน ทีนี้โปรดิวเซอร์หรือโปรดิวเซอร์แอดมินกันกองแอดมินพูดกับโปรดิวเซอร์ว่าเออแม็กโมออกไปก่อนนะแม็กโมก็เข้าใจว่าอ๋อให้ออกไปจากร้านก่อนแม็กโมก็เดินออก มาคุยกันตอนเช้า
ไม่มีใครจ่ายเงินค่ะคืนนั้นถ้าช้ากินไป20 bucket ไม่มีใครจ่ายเงิน
คือความหมายของแอดมินคือมึงออกเงินไปก่อน
ออกเงินไปก่อนนะ
มันเมามาก
แต่โปรดิวเซอร์เข้าใจว่าอ๋อ
ให้ออกไปก่
อน
แล้วเป็นไรอ่ะ
เหนื่อย
กินน้ำได้นะคะ
กินอันนี้น่าจะสดชื่นกว่าค่ะ
มีเบาจนภาพตัดไหม
ฉันล่าสุดคือ งานนี้แหละฟูมีเฟสนี่แหละ
คือแบบเขาเป็น
เมาแบบเมามากเลย
ถ้าวันไหนเขาไม่อยากกินเขาไม่อยากกินจริงๆแล้วเขาก็จะบอกเขาไม่ไปหรือไม่ก็เขาจะกลับเร็วแต่เขา inner นะจริงๆนะว่าเขาจะไม่ไปถ้าใครสักคนลากเขาไปได้ เขาจะข้ามจุดนั้นไปเลยหมายความว่าจากไม่ไปเป็นไปสุดไปเลย
อ๋อ
ถ้าลากไปได้
ทำทำไมคะ
ไม่คือแบบมันไม่มี mood อยากกินก็จะไม่กินแต่ว่าถ้าอะไปแล้ว
ถ้าลากไปได้แล้ว
อ่ะงั้นก็ต้องกินมาแล้วก็ต้องกิน
ก็เอาให้สุด
ใช่แต่คือแบบอย่างที่เรารู้ว่าเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าไอ้เครื่องดื่มอันนั้นอะ
เครื่องดื่มในงานเนี่ย
ในงานอะ
ต้องย้อนกลับไปว่าเครื่องดื่มในงานนั้นอะวันนั้นมันแรงมากมันแก้วประมาณเนี้ยแค่2แก้วอะก็คืออยากกลับบ้านแล้ว
ใช่เมา
แล้วจะบอก
อะไรวะ
เนี่ยกินระวังมากแล้วนะพี่ใหม่เพราะว่าก่อนหน้านี้มี outing ปีใหม่ Love Eat
ค่ะ
หน้าขมำกลางสยามมาแล้วรอบหนึ่ง
ครีเอทีฟไปช่วยยายคนล้มสะดุดเองหน้าทิ่ม แทบจะเจ็บหนักกว่าอีที่ล้มคนแรกอีก
อีนั่นรอดไหม
อีนั่นรอดอีนี่กับตาย
และงานล่าสุดก็เลยกินแบบระวังค่อยๆกินรู้ตัวอีกคือแบบเฮ้ยทำไมเมาอ่ะแล้วก็แบบนั่งอย่างเงี้ยเดินเท้าเปล่าขึ้นคอนโดอ่ะ แบบ
ก็คือแบบปกตินี้ก็ทำบ่อย
เขาเป็นคนหมั่นเคี้ยวเวลาเมาแล้วเขาหมั่นเคี้ยว
ชอบกัด
กัดรองเท้าอะนะ
กัดคนพอกัดผิวกัดหนังกัดอะไรฉันก็งานฟูมีนั่นแหละฉันก็ยืนเต้นอยู่หน้าเวที อีนี่หมั่นเคี้ยวกูมาจากไหนวิ่งมากัดเอวกูอีดอก มึงบ้าปะเนี่ย
หรอ
วิ่งมาเงียบเอว
แบบชอบหมุบหมับคน
ก่อนเป็นไร ไม่ได้กัดไม่ได้กัดอะไรกูโดนกัดอยู่
แล้วเธอเคยไหมภาพตัด
เคยแต่จำไม่ได้มันตัดแบบหลายรอบมากเลยอะ
แต่หล่อนก็ดูเป็นคนที่จะมีสติ
ไม่ค่ะ
ที่สุด
ไปถ่ายงานที่ เขาใหญ่
มีถ่ายภารกิจกันนั่นนี่เสร็จปุ๊บเล่นเกม
ทุกคนเริ่มเมาแล้วโอเคแยกย้ายอาบน้ำพอทุกคนลงมาปุ๊บเอ้าอีพัดไปไหนอีพัดข้างบนก็ไม่อยู่เดินมาถามตากล้องข้างนอกริมสระก็เอ้าพัดขึ้นไปแล้วนะแล้วชาร์จห่างตาฉันน่ะเห็นอะไรไม่รู้ลอย
เหนียวดำปะ
มีอะไรไม่รู้อยู่ตรงสระน้ำลอยอยู่ลอยอยู่
ลอยอยู่ลอยอยู่ลอยอยู่
เพราะฉันมองอีพัด นอนกอดฟลามิงโก้เหี่ยวๆอ่ะ แล้วก็นอนอยู่เงี้ย
แล้วหลับเลย
หลับ
ลอยอยู่ในน้ำ
หลับอยู่ใน
หน้าคว่ำในน้ำปะ
ไม่อยู่บนห่วงยาง
แต่ตัวลอยแบบเนี้ย
แล้วก็ลอยอยู่
ตัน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 อย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนอ่ะ ต้องวิ่งไปอีกฟากหนึ่งของสระ กวักน้ำ
เพราะมันอยู่ตรงกลาง
ให้มันมาตรงให้มัน
เหมือนกระทงเหมือนกระทง
แล้วเชื่อไหมถ้าวันนั้นอ่ะไม่มีคนลงไปตามหามันอ่ะมันอาจจะตายอยู่ในนั้นก็ได้จริง
แต่เข้าใจนะเวลาภาพตัด มันจำอะไรแบบเพราะว่าเนี่ยเคยเหมือนกันคือเคยเมาหนักมากตื่นมาอยู่สนามกอล์ฟ ใช่ไม่มึงฟังก่อนคือ มันเป็นการกินเหล้าครั้งแรกในชีวิตตอนเราสมัยแบบตอนจบมัธยมใหม่ๆก็กินกับเพื่อนอุ้ยกิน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 เห็นภาพสุดท้ายคือลิฟต์ปิด ปึ้ง แล้วตื่นมาอีกทีนึงอ่ะฉันอยู่บนเตียง แล้วก็มองไปแบบรอบๆแบบมันเป็นต้นมะพร้าวคุณว่ากูอยู่ภาคใต้ตอนแรกแต่แรกกูอยู่ชลบุรีก็ตื่นมาโวยวายแบบเฮ้ยมึงกูอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วก็แบบเฮ้ยต้องกลับบ้านแล้วเพราะมันเช้ามันแบบบ่ายมันแบบอะไรเงี้ยก็มองออกไปมึงกูออกไปไม่ได้เว้ยตรงนั้นน่ะมันคือคอนโดมิเนียมที่อยู่ในสนามกอล์ฟที่ใหญ่มากในชลบุรีอ่ะแล้วคือแบบกลับไงอ่ะออกไปก็เจอเพื่อนแบบเพื่อนผู้ชายที่ไม่ได้รู้จักกันนั่งเล่นเกมกูก็ไม่กล้าบอกให้ใครไปส่งเพราะว่าเกมเพราะมันอยู่ในสนามกอล์ฟไงมึงก็จะสนามกอล์ฟป่ะมันกว้างมันใหญ่มันแบบไม่รู้จะออกไปยังไงอย่างเงี้ย
เธอดูผิดป่ะฮวงซุยหรือเปล่าคะ
ไม่เราเวลาหล่อนกินแบบกินดื่มเหล้ากันอย่างเงี้ยหล่อนดื่มแบบเยอะๆไหมแบบสูงสุดเยอะไหมกี่ลังกี่ขวดกี่
เยอะ
ถ้าเป็นเครื่องดื่มสีเหลืองมีฟองเนี่ย
เขาเรียกเบียร์
ก็สามารถกินคนเดียวได้แบบลังบวกๆคนเดียว
เคยไปนั่งกินสองคนสองคนสองลัง
ก็ได้กินได้เป็นลังบวกๆ
ฉันกินอย่างเงี้ยได้สมัยแบบมัธยมอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังได้อยู่ถ้าเป็นเก๊กฮวยยังได้อยู่
แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะ
ก็ได้เยอะแต่ไม่เท่าเก๊กฮวย แต่อย่างนี้เขาเป็นสายชอบเที่ยวชอบออก
อยู่ได้ยาวแต่ว่าจิบจิบ
ค่อยๆกิน
แต่สนุกสุดเลย
ฉันชอบปั๊มเดี๋ยวกลัวไม่หนุก เดี๋ยวเพลงหนุกมันมาแล้วไม่ได้เต้น
แต่นี่กินแบบ
มันข้าวอ่ะที่ไม่ใช่เก๊กฮวยเป็นสีน้ำตาล
เป็นข้าว
สีน้ำตาล
มะลินะ
เป็นอันเนี้ย
เหล้า
เหล้า
3-4 ขวดก็ยังได้แต่ว่าถ้าเบียร์ไม่ได้เบียร์แบบ5-4 5แก้วคืออย่างเงี้ย
ฉันอยากเล่าอีกเรื่องนึงสนุกอ่ะ
แล้วสิ
เธอรู้จักชากาลิกิใช่ไหมที่เราเคยสาขานั้นเลย
ชอบไปนั่ง
ชอบนั่งชากาลิกิ
เรานั่งชอบนั่งคนเดียวแบบคนแก่เหมือนเอางานไปทำอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่คนเดียวแล้วเดี๋ยวนี้ไม่คนเดียวแล้วเดี๋ยวนี้
มีแฟนหรอ
แล้วมีคืนหนึ่ง
เนี่ยมันยังไม่ตอบคำถามพิธีกรเลย
มึงดูเป็นพิธีกรเหรอ
มีคืนหนึ่งเมามากนั่งอยู่กันที่โต๊ะหลายคนแล้วก็มองไปตรงทางขึ้นบันได มีชะนีเนาะชะนีเนาะ
มีชะนี
เดินขึ้นมาเขาจะเข้าห้องน้ำเขาก็ทุบใหญ่เลยเขาแบบ feel แบบเปิดหน่อย
เปิดหน่อยเขาปวดฉี่ไม่ไหวแล้วเป็นชาวต่างชาติปวดฉี่
แล้วเขาก็แบบเหมือนพยายามจะเปิดเว้ย
ใช่
เปิดไม่ออกเปิดไปเปิดอ้าวเปิดไม่ออกเปิดไม่ออกเขาก็ชะโงกข้างๆเขาก็ไปทุบข้างๆฉันก็เลยบอกให้เพื่อนอ่ะมึงดูที่เขาจะเปิดตอนไหน
นั่งกันอยู่อย่างเงี้ย
คือ
นั่งมองกันอยู่
ที่เคาะอยู่อ่ะ ตู้เก็บจานอ่ะ
ใช่
แล้วเขาล็อก
เปิดไม่ได้
แล้วเขาล็อกอีนี่ล็อกดึงใหญ่เลยเปิดนะเปิดนะที่ดอกก็บอกอ่ะมึงดูมันจะได้เยี่ยมไหม
ไม่คืออีห้องน้ำสไตล์สกาลิกิอ่ะมันจะชอบมีความเป็นญี่ปุ่นที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วคือห้องน้ำอ่ะมันอยู่ระหว่างทางเดินหมายว่าอันนี้เป็นตู้เก็บจานเป็นล็อกทางเดินอันนี้ห้องน้ำ
อันนึงเดี๋ยวนี้เขาไปเปิดตู้เก็บจานไม่ได้ไปเปิดห้องน้ำ
เพื่อนก็เลยพามา
เพื่อจะไปลากมาว่าห้องน้ำอยู่นี่
มันเหมือนห้องน้ำสมัยอตกเมื่อก่อนอ่ะที่มีประตูวางปึ้งปึ้งปึ้งเปิดเข้าไปอ้าวมีสองโถ คือประตูข้างนอกสามอ่ะเปิดเข้าไปอ่ะคือเขาอีนั่นเข้ากูเข้าก็เจอหน้ากัน
อยู่ดี สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอะไรวะ ก็คือกูก็ฉี่เขาก็ฉี่ก็เลยยืนดูกันอย่างเงี้ย แล้วมึงจะสร้างประตูทำไม นึกออกปะ เอางี้เดี๋ยวช่วยฝากผลงานหน่อย
ยังไงฝากไข่คั่วซีอิ๊วด้วยนะคะ
<laughs> ไม่ใช่
OKWEGO Channel นะคะเปิดช่องใหม่แล้วเนาะ
แล้วก็ช่องว่า
OKWEGO Channel เนี่ยแหละ อันนี้คือช่องใหม่ไง
ก่อนหน้านั้นอยู่ในชื่อช่อง Bad Official
แยกออกมา
ตอนนี้เราแยกออกมาเปิดช่องของตัวเองแล้ว
ใช่หลายคนยังไม่ OKWEGO Channel
fan meet fan meet อันยองเซโย
แล้วก็ฝาก
แฟนมี
แฟนมี
เพราะปีมันเป็นปีมังกร
ปีนี้แน่นอนเพราะปีนี้ปีมังกรจะพลาดไม่ได้แต่วันไหนรอติดตาม นะคะ
ขอบคุณค่ะ คือมันนานไปแล้วนะ
จังหวะปิดรายการของหล่อนเมื่อกี้อะไรมันเลิศ
ยังไงก็ใครชอบนะคะก็ฝากรายการกับข้าวขี้เมาเนี่ยค่ะวันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามกับข้าวขี้เมานะคะทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะอมรินทร์ทีวีออนไลน์ด้วยนะคะ